สวัสดีครับ ผมคือ bay riffer และนี่เกม Resident Evil 5 part ที่ 12 แล้วนะครับ โอ้เย่ <laughs> ลุย
So this was the facility Excella was talking about.
โรงงานที่นี่สินะที่ Excella พูด ถึง
She's got us under surveillance.
มันมองเราอยู่ทุกฝี ก้าว
I can almost guarantee she sent that
กู รับรองได้เลยว่า Excella เนี่ยเป็น
BOW to eliminate us.
คนส่ง BOW มาฆ่าพวกเรา
We can ask her about that, and about Jill once we find her.
เดี๋ยวเราไปถาม มันเกี่ยวกับเรื่องนั้น
All right,
แล้วก็ ถามเรื่อง Jill ด้วย
let's find her then.
ใช่แล้ว ไปตามหาเธอกันเถอะ ตามหา Excella นะครับ ไปมุ่งหน้า อีตัวการ <laughs> เป็นผู้หญิงนี่เอง เปิดกล่อง แล้วก็กระสุนปืนสั้น ระเบิดมือ และเงินอีกนิดหน่อย ไม่ช่วยเก็บเลย อีแวนเอ้ย เปิด มา ลุย What the fuck ทหาร โอ้โห ถือ AK คนละกระบอก PSG1 ใส่กระบาลแม่งเลย เล็ง ยิง ยิงอีกหัวหนึ่งมึงไม่งงเลยเหรอทำไมเพื่อนมึงหัวขาด <laughs> ไอ้ไฟเชี่ยมีตัวหนึ่งรอดไปได้ เดี๋ยว cover ก่อน แน่แน่มียิงสวน เอาไว้สัตว์หวัดดีครับ ตายซะมึง reload ไป จุดต่อไป วิ่ง
Go!
ไปไปไปสั่ง attack เลย ข้างหน้า หัว อะไรเนี่ยเชี่ยไม่โดน แน่ๆมีหลบ มีหลบ คิดว่ารอดเหรอครับ
Thanks for the help.
<laughs> ขอบใจมากสำหรับกระสุนไรเฟิลระเบิดไฟ ลังไม้ มึงไม่ฟันเรา
Thanks for the help.
เออ กูฟันเองก็ได้ นี่ ฟันโดนมึงด้วยเนี่ย <laughs> คริสฟันผู้หญิงนะครับ เอาไป แบ่งกันใช้
Much appreciated.
เอากระสุนไรเฟิลมาแลก Let's go เฮ้ย กล่อง เปิดก่อน เผื่อมีของใช้เอาไป
Take it.
กระสุนปืนสั้นมึงเนี่ย เอากระสุนไรเฟิลมาให้เรานะครับ เศษเงิน 300 ไปวิ่ง ยังไงวะข้างหน้า นั่นมีดักอยู่จริงๆด้วย เฮ้ย เชว่าระวัง ไอสัตว์มันตั้งปืนจะยิงมึงน่ะ หัว เฮ้ย เลเซอร์เขียว ไอสัตว์นั่นน่ะหัวขาดแล้วยังยิงได้
This active chemical attack! We should hide!
เราต้องหลบแล้ว สู้ไม่ไหวแน่ อีเชฟว่าโดนอะไรไปวะน่ะ เออฮิวตัวเองไปก่อน เราค่อยๆใส่หัวมันครับ โผล่มาโผล่มา นั่นแหละ แน่มีขว้างระเบิด หลบสิหลบ เชฟว่าทำเหี้ยอะไรน่ะ อ๋อ ระเบิดแสงโถ่เอ้ย อ๋อ มัน take cover อยู่ โอเค เปลี่ยนแม็กละจ๊ะ ตายซะมึง <laughs> โอเค รู้เรื่อง เปลี่ยนแม็กเลย ไป วิ่ง รีบไป
Much appreciated.
รีบไป กระสุนหาเก็บได้เรื่อยๆอยู่แล้ว เก็บเท่าที่จำเป็นนะครับ อันไหนไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเก็บมา โอเคนะ พร้อมนะ ไป เปิดประตู กดสิเจ๊ เฮีย เข้าไปเลย Lady First ผู้หญิงตายก่อน คติกูครับ <laughs> เปิดกล่อง
Take it.
เก็บไม่ได้สักอัน มึงเอาไปเชฟวะ
Okay.
เย่ โอ้โห ยังมีอีก ยังมีอีก ยังไม่จบนะครับ โผล่มาดิ โผล่มาดิ ไม่โดน ไอ้สัตว์เอ้ย มึงก็ได้ อุ้ย แม่งงอก แม่งงอก ยิงงอก เอ้ย มันยิงมายิง นั่นนั่นนั่น นั่น อย่าครับ อย่า ละสายตาไม่ได้เลยทีเดียวเชียว ข้างบนยังมีอีกตัวหนึ่ง นั่นไงเห็นแล้ว อะไร มึงทำเป็นเก๊กไอ้สัตว์เอ้ย <laughs> หมดยัง หมดยัง reload ซะ และไปข้างหน้า เอ้ย ยังไปไม่ได้ เมื่อกี้เห็นอะไรขยับ คิดไปเองมั้ง ใส่เล่นนานตาลายนะครับ
Come on!
มา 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 เก็บ
Come on!
มาเก็บกระสุนปืนสั้นเร็ว เหมือนเรียกหมาเลย เก็บไป แล้วกล่องนั้นมึงก็ไม่เก็บ เออ ดีดี มา มา ต้องให้เรียก มาครับ มาครับ มาเก็บทีละกล่อง
Okay.
เชี่ยเหมือนเลี้ยงหมาเลย <laughs> นั่นไง โอ้ย เพียบ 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 take cover ก่อน ไอ้สัตว์แม่งยิงสวน ระวัง ระวัง มีตัวเสือกด้านขวา ถัง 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 ถังแดง นั่นแหละ หายทั้งฝูง เอ้ย ยังเหลือรอดอยู่ตัวหนึ่งเว้ย เดี๋ยวเชฟว่าคงเก็บ ให้เป็นหน้าที่ของมึง เอ้ย มึงไม่เก็บแล้ว ปะโถ ให้กูเองก็ได้ เออ <laughs> พอจะเก่งก็เก่ง พอจะโง่ก็โง่เลย มึงทำอะไรมึง ไม่ต้องมาแอบไอ้สัตว์ แน่ เปลืองกระสุนไหมเนี่ย เห็นนะเว้ย เห็นนะเว้ย โผล่มานิดนึงก็ยังดี ไอ้เหี้ยใส่หมวกเหล็ก ยิงไหล่ก็ได้ ยิงหัวไม่ได้กูยิงหัวไหล่แทน ข้างหน้าเหลืออีกตัวหนึ่ง เฮ้ย ถังระเบิดนี่หว่า โอ้โห ยิงงี้แต่แรกก็จบแล้ว
You grab it.
เก็บไป กระสุนลูกซองเก็บไป
Take it. Don't be right.
อันนี้ของกูนะ reload ซะ เอาไรเฟิลมา reload ด้วย Hell yeah กระสุนเหลือเฟือว่ะ แต่ก็ไม่ควรชะล่าใจนะ มันอาจจะหมดได้ เมื่อเราเจอฝูงใหญ่ โอเค ขึ้นลิฟต์ มา ตามมา ตามมา let's go ไป ขึ้นไป มาแล้ว อุ้ยเฮียมาถึงเจอคราบเลือดเลยเว้ย แบ่งของกันให้เรียบร้อย อ่ะ มึงเอาปืนกลไป เอาไปสาดซะให้พอ
Thanks. I need ammo.
เชื่อว่าแม่งมีกระสุนโคตรเยอะ กูจะเอากระสุนปืน แลกกัน แลกกัน
Take this.
บริหารจัดการให้ดี เอากระสุนปืนสั้นมาให้กูให้หมด
Go!
ไป สั่ง attack เลย เปิดกล่องสิ ให้ดูเป็นบุญตาหน่อย ทำเป็นนี่หว่า <laughs> กูจะได้ไม่ต้องทำเอง ไปลุย เยสเค Licker ไอสัตว์ไรเฟิล ยิงแม่งเลยขี้เกียจ stealth ละยิงไปเลย เนี่ยโอ้โหเชฟว่าแม่งกราดแหลกอะ นั่นไงสาเหตุของการถลุงลูกปืน <laughs> reload เนี่ย reload พร้อมกันเลยใจตรงกันนั้นเนี่ย ยิงยิงอย่าเข้ามาไอเชี่ยมาขวางกล้องปืนทำไมเนี่ย เชฟว่าขวาง scope ไป let's go มีเพชรบันไดญาติให้เราด้วยนะ เข้าใจ drop จริงๆ ข้างหน้าต่อเลย เคลียร์โล่ง ในช่องแอร์ไม่มีเลือดด้วย อันตรายอันตราย alert ไปก่อน เฮ้ย นั่นไงมาแล้ว ยิงแม่งไปใกล้ๆไอสัตว์ยิงแล้วไม่ถอยด้วยนะ ดื้อดื้อ การเข้าไปใช่ปะ แม่เพลินเลยเชียว <laughs> กระสุนหมดอย่างรวดเร็ว แต่ก็ดีครับช่วยเราได้ ถือว่าคุ้มเพราะกระสุนหาเก็บได้เรื่อยๆอยู่แล้ว เฮ้ย มาแล้วเว้ย โอ้ใกล้ๆเลยสอยตัวใกล้ก่อนไอ้เชีย Licker ไอ้แย่ ม็อบแย่ม็อบแย่ <laughs> part นี้เจอม็อบแย่นะครับ part ที่แล้วก็เจอม็อบแย่ ไป นี่คือที่มาของคำว่า ว่าแย่จัง เอ้ย นั่นมันแย่จัง ไม่ใช่แย่จัง เล่นอะไรของกูเนี่ยไป เล่นเนื้อเรื่องต่อดีกว่าไร้สาระมากพอละ Open โรงงานเหี้ยอะไรเนี่ย ไป เดินหน้าต่อเรื่อยๆ อย่าหยุดยั้ง เอากระสุนไป แบ่งกันใช้ สมบัติผัดกันใช้ เอาไปเยอะๆเลย มันจะได้มีช่วยกูยิง เอาละไรเฟิล อ่ะนั่นใครวะ สอยหัวมันก่อนเลยละกัน อ่ะใครอยู่ข้างล่างกูได้ยินเสียง โอ้แล้วเพื่อนแม่งมาอีกบาน เป็นเพราะกูไปฆ่าเพื่อนมึงใช่ไหมเนี่ย ยกทัพกันมาเพียบ ก็เอาดิไอสัตว์ มาเข้ามา come on motherfucker เล็ง เดี๋ยวมันยิงสวนขึ้นมาเราต้องถอยก่อนนะครับ เพื่อให้พื้นมันช่วยบังกระสุนให้เรา ยังไม่ตายอีก หัว หัวครับ ไม่ต้องมายิง เอ้าไอ้เชี่ยแหมหัวนม <laughs> โผล่ขึ้นมาแบบ ดีนะกูไม่ยิง เอาเชฟว่ามึงทำอะไรของมึงเนี่ย เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเอ้ย AI ตัวนี้แม่งมึนๆเว้ยเฮ้ย เห็นแสงปืน เห็นแสงปืน ส่องดูสิ ชักปืนมันเลยนะ อุ้ยถัง ปืนสั้นดีกว่า ประหยัดกระสุนนะครับ เสือกยืนใกล้ถังระเบิดไอ้ไฟ ตายเหมือนหมาเลยครับ เอาละเนี่ยไอเชฟว่าเป็นอะไรมากวะ เดี๋ยวปีนขึ้น เดี๋ยวปีนลง พ่องเป็นสไปเดอร์แมนเหรอ มานี่เร็ว ทำงาน <laughs> ไม่ช่วยกูยิงเลยปีนบันไดอย่างเดียว ไง มาเอามีดไม่ไอสัตว์ <laughs> ยึดเลยมึงเอาไปแล้วไม่ใช้มึงเอาคืนกูมาไอ้เหี้ย ใช้อยู่นิดเดียวใช้ยิง Licker แล้วที่เหลือมันก็ไม่ใช้ละ อ่ะกูยิงเอง ป่ะ บางที AI เราก็ต้องจัดการบริหารของให้มันด้วยนะครับมันคิดเองไม่เป็น มันเป็นสมองกลอัจฉริยะที่แคปคอมมันพัฒนาขึ้นมาให้ผู้เล่น ไป เราต้องประยุกต์ให้มัน เฮ้ย ยิงไข่แม่งเลยใส่หมวกเหล็กไอสัตว์นี่ยิงเข้าหลืบตูดด้วย เพลงจบแสดงว่าตายหมด โอเคสังเกตได้ง่ายมาก เราต้องขึ้นไปบนนั้นข้างบนมีประตู ปืนสั้นโอ้แม่งมีสายพานด้วยว่ะ เราต้องวิ่งต้านสายพานใช่ไหม ไม่ใช่ปัญหา เพราะกูมีวิชามาร โดดลงไป ดูเหมือนว่าเราต้องไปทางนี้นะเดี๋ยวรอไอ้หลังนี้ไปก่อน เอาลุย เราต้องเดินทางสายกลางนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรมาขวางกูได้แล้วเย่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่มี step ผมมี step ปีน โอเค ดึงสิมีอะไรเกิดขึ้น อ๋อหยุดสายพานไม่มีอะไร ไปข้างหน้า ขึ้นบันไดไป ประตูนี้เปิด2คนมาช่วยกันถีบหน่อยสิ ไอ้ยะ ยังไม่หมดโอ้โหคราวนี้เป็นถังระเบิดแล้วเว้ยไม่ใช่แค่ลังธรรมดา เอาละสิมึง ต้องระวังละเอ้ยข้างศัตรู มันสะพายระเบิดอยู่ ยิงใส่ระเบิดมันนั่นแหละโอ้โห กระจายเป็นชิ้นเนื้อ เราอย่าอยู่ใกล้ถังระเบิดเราต้องยิงทิ้งให้หมด ยิง เดินทางสายกลางเหมือนเดิม ไปไป เดินทางสายกลางอยู่บนสายพานเฮ้ยระเบิดไอ้เชี่ยระวังเอ้ย ปามาใกล้ๆเถอะแม่ เชฟว่านี่ก็ทำกูเสียว อ้าวระเบิดโอ้โหเชฟว่าเก็บแล้วเว้ยเออดีดีดี <laughs> ใช้ได้ นับว่าไม่เร็ว อะไรมึงไปยืนอยู่ข้างถังมึงก็ด้วย <laughs> เฮ้ยถือโล่ไว้ถือโล่ไม่ใช่ปัญหาครับยิงตาตุ่มแม่งเลยแล้วก็โชลิวเคน ระเบิด <laughs> กำจัดทิ้งให้หมด ตัวข้างบนเอาไงดีวะ อยู่ไกลอยู่ไกลอ้าวยิงใส่ระเบิดโชคดีโคตรๆครับเมื่อกี้ lucky shot มึงจะวิ่งวนน้ำเหี้ยอะไรตายเหมือนกัน <laughs> มึงคิดว่ามึงจะหลบกระสุนไรเฟิลกูรอดเหรอ ลุย ไปซ้ายไปซ้าย เฮ้ยเฮียมากันเต็มเลยสัตว์ถอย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  ถอยเร็วถอยเร็วตั้งหลักก่อน โล่ ถังถังยิงถังเอาอุ้มตายหนึ่ง ยิงไม่เข้าต้องวิ่งไปเสยโล่มัน ไม่ต้องอะไรเฟิลยิงตาตุ่มแม่งเลยขาดใจตาย ยังแม่งใส่เกราะเต็มตัว แต่ไม่ได้ใส่เกราะขา <laughs> ไอตัวเมื่อกี้คือยิงตรงไหนก็ไม่เข้านะครับ เกราะล้วนๆหลบไประเบิดไปกี่ถังแล้วเนี่ย <laughs> มันต้องยิงทิ้งจริงๆครับถ้าไม่งั้นเราจะโดนเองแล้วถึงกระจุก damage เยอะมากไอ้เหี้ยพวกนี้ ดึง โอเค หยุดสายพาน แล้วไงอ่ะช่วยอะไรกูได้อ่ะกูมาถึงแล้วเนี่ย หยุดแล้วไงอ่ะ <laughs> น่ะชั้นล่างเคลียร์ไม่มีอะไรเช็คซี่ถังขยะมีอะไรให้กินไหมเอ้ยไม่ใช่อะสัญลักษณ์ BSAA ไม่ยิงอ่ะ <laughs> กูให้คนดิ้นเล่นนี่ BSAA ไม่ยิงอ่ะสัญลักษณ์ BSAA นะเว้ย <laughs> อ่ะเก็บไม่ได้ เก็บระเบิดแสงมา
Take it.
แล้วกระสุนลูกซองไปนะครับแบ่งกัน
Go!
สั่ง attack เลย โอ้กระสุนปืนลูกซองเชฟว่าแม่งมีเยอะมาก กี่กล่องวะนะ3กล่อง อ้าวซิกเรามีแล้วเนี่ยว่ะไม่ต้องเอาช่างแม่งเก็บไปก็ขายได้นิดเดียว เป็นภาระเปล่าๆดึงคันโยกมา The power's out there must be a way to restore it ไม่มีพลังงาน มันจะต้องมีทางที่จะฟื้นฟูพลังงานกลับมา เราก็ต้องไปหา supply นะครับ ไปวิ่งไป ตามทางเรื่อยๆ เอ้ยเหี้ยอะไรข้างบนวะนะ ลูกอัณฑะเหรอขยับได้ด้วยลองยิงดูไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นนะขยับอีกแล้ว ไม่ใช่สัญญาณที่ดีนะเนี่ย กล่องกระสุนเก็บไม่ได้อีกต้องวิ่งไปอีกฝั่ง มากูเอาโอเค let's go ตามทางครับ หัวรบนิวเคลียร์ missile
Why would they need these, do you think?
มันจะ missile ไปทำไมอ่ะ
Maybe they're planning to start a war.
มันอาจจะวางแผนว่าจะก่อสงคราม เปิดกล่องครับไปเก็บเลย AI ทำหน้าที่ด้วย ระเบิดไฟเต็ม เต็มจริงๆเอาระเบิดแฟลชมาไอ้เชี่ยแม่งมาแลกกันทำไมกูจะผสมมันเก็บได้
Give me a grenade.
2 อัน
Give me a grenade.
มานี่ ผสมกันเอาระเบิด ไฟมานี่
Give me a grenade.
เย่ แล้วก็มึงเก็บ ไป
You grab it.
เราอาจจะต้องใช้ระเบิดในอนาคต เก็บไปด้วยก็เป็นความคิดที่ไม่เลว
Take it.
ส่วนลูกซอง เยอะเฮี้ยๆส่วนปืนกล
I owe you one.
reload ซะให้เต็ม เก็บให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ กล่องไม่หายด้วย กระสุนเราเก็บไปไม่หมดนะครับ ช่างแม่ง เอาเท่าที่จำเป็น ดึง ไอ้ยะ เรียบร้อย ไฟติดแล้ว ทีนี้ก็กลับไปที่เดิม นั่นนั่นแน่เสียงอะไรครับ เสียงอะไร เสียงไม่พึงประสงค์ เฮ้ย ลูกอัณฑะแม่งแหวกว่ะ <laughs> แสดงว่าในลูกอัณฑะมันต้องมีตัวเหี้ยเลยรอต้อนรับเราอยู่ เตรียมตัวให้ดี นั่นไง มีอะไรแหวกออกไปอีก2ลูกยังอยู่ โอเค นั่นเนี่ยเสียงเหมือนแมลง ใครแม่งมาทำรังที่นี่วะ นั่นไงมาแล้ว ไอ้เชี่ยเหมือนแมงสาบเลย รัวรัว ตายดิวะเฮ้ย
What manner of beast is that?
โผล่มา ยิงไข่ขาวๆมันยิง ตาย โอเค หลังแอน เฮ้อ ไอ้แมลงเหี้ยนี่เอง ขอบใจมากสำหรับเพชร <laughs> แล้วก็ไปทางนี้นะครับ เหมือนเดิม ไม่มีแมลงแล้วเนาะ พอละ ตัวเดียวพอ เปลืองกระสุน อย่ามาเยอะเลย มาเฟียกูไม่กลัว กูกลัวมาเยอะ สายพานทำงาน มีซากศพและลัง โดดลงไป
These must be the discarded test subjects from the research facility.
นี่มันน่าจะเป็นสายพานทิ้งซากศพที่ทดลองล้มเหลวนะครับ วิ่งวิ่ง ที่มันปล่อยทิ้งลงมาจากด้านบนนั่นแหละ ก็คงมาลงเอยที่นี่ บนสายพานกำจัดซาก แล้วก็เตาหลอมนะครับ ไปโว้ยเฮียอะไรเนี่ยไอสัตว์ตกใจหมดแม่ง ออกไปไอ้เบื้อกอย่ามายุ่งกับกู ตายแล้วก็ตายไป นั่นน่ะไอ้ไม่จบกับกู ไม่ออกไป กูไม่รักมึง ไอสัตว์ศอกหลังไปเลย ระวังระวังเฮียแม่งยังไม่ตาย เส้นแม่งกระตุก <laughs> เล่นอะไรเนี่ย ไอ้วิ่งวิ่งฝืนสายพาน วิ่งฝืนสายพาน วิ่งวิ่งวิ่ง โอเคปีน เย้ แล้วก็ยังไง ลังไม้ เปิด ระเบิดมือ เงิน แล้วก็ข้างหน้ามีคันโยกนะครับ ดึงเลย ดึงแล้วได้อะไร สายพานก็หยุดไง หยุดแล้วช่วยอะไรกูได้ในเมื่อกูมาถึงแล้ว เอ๊ะ นั่นอะไรวะ ดูสิ เฮ้ย สร้อย สร้อยเหม็น ไม่ต้องมาดิ้น ยิงซ้ำเลย เอาไงดีวะ ไปเก็บซะหน่อยดีกว่า อยากรู้มันมูลค่าเท่าไหร่ ตอนขาย เผื่อจะเอาไปอัปเกรดปืนได้บ้าง ไม่ต้องเด้งนะ ไม่ต้องเด้ง ไม่เอา ไม่เอา ไปไกลเลย นั่นนั่นนั่นแน่ ไม่ได้แดกกูหรอก เก็บมา กูไปละ กูมาเก็บสร้อยอย่างเดียว อีอี <laughs> ทีนี้ก็สบายใจ มาตามมาครับเชฟว่า ไปโซนต่อไปเลย เปิด2คน เดี๋ยวไม่ต้องรีบกูรออยู่ โอเค เข้ามาแล้ว ลงไม่มีอะไร แล้วก็ข้างล่างมีต้องลงไป ลัง เปิดลัง กระสุนเพียบ ดีดีดี part นี้ให้กระสุนเยอะดี ให้ซะกูไม่มีที่เก็บเลย บางทีมันก็เยอะเกินไปนะเก็บ กระสุนปืนสั้น เฮลเย่ ไป กดสวิตช์ ช่วยกันหน่อย เรียบร้อย Lady First ครับ ผู้หญิงตายก่อน นั่น <laughs> cutscene กระสุนเยอะๆ แสดงว่ากูต้องเจอบอส นะประตูปิดก็ยังหลอน มีหนอนเต็มตู้เลย ที่นี่มันโรงเพาะเลี้ยงหนอนหรือเปล่า แลบทดลองของ Tricell กับ Umbrella นะครับ
Sheva.
เชฟว่า นั่นใคร ตัวทดลอง หัวล้านมาเชียว เข้าไปดูด้วยความฉงนสงสัย
Glad you could make it.
โอ้ดีใจจังที่มาถึงที่นี่ได้ ข้างบนเว้ย ทั้งสองคน มองสิ
Excella.
เอ็กซ์ ล่าจิวอยู่ไหน
Where's Jill?
จิวจิวจิว ถามหาแต่จิวน่าเบื่อจัง โคตรกากเลยมึงอ่ะ
You've spent so long trying to track
มึงใช้เวลานานมากเพื่อจะตามหาอุโรโบโรส นี่ไงอยู่ตรงนี้แล้ว enjoy นะ <laughs> กูไม่ได้มาเพื่อ enjoy กูมาหาข้อมูลทำภารกิจไอ้สัส มาละกูนึกว่าเอเจนต์47ไอ้เหี้ยทรงหน้าคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าแม่งมีหนอนงอกออกมา เหมือนเนมิซิสภาค3เลย
So Uroboros is a new BOW.
อ๋ออุโรโบโรสนี่ คือ BOW สาย
And you're planning on selling it to terrorists.
พันธุ์ใหม่นี่เอง แล้วมึงก็จะขายให้พวกก่อการร้ายใช่ไหม เดาได้ดีแต่ว่าไม่ใช่
Resemble the BOW based on the progenitor virus.
มันมาจาก Progenitor Virus กูไม่ได้มีเจตนาจะขายมัน เลย
What are you using it for?
แล้วมึงเอาไปทำเหี้ยอะไร อะไรวะ ไม่ได้จะขายแล้วมึงจะทำอะไร ไอเอิร์ฟวิ่งจะขายแต่เอ็กเซล่าไม่ได้จะขายวะ พัฒนาการ มันเป็นประวัติศาสตร์ ของมวลมนุษย์ มันจะเลือกผ่าน DNA ถ้าเกิดใครผ่านก็จะไปขั้นตอนต่อไป วิสัยทัศน์ของกูกับของเขารวมกัน กลายเป็นเรื่องจริง
Evolution? What are you talking about?
พัฒนาการ เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
You'll find out soon enough.
เดี๋ยวมึงก็รู้
Everyone will.
ทุกๆคนนั่นแหละ จะล่อทั้งโลกเลยว่างั้น หนอนหล่น ชักดิ้นชักงอมึงเป็นใครเนี่ย แย่จัง
Looks like he wasn't worthy.
ดูเหมือนว่าร่างของมันจะไม่มีคุณสมบัติพอ
Fit for the coming.
เฉพาะผู้ที่ถูกเลือกเท่านั้นที่จะกลายเป็นพระเจ้าสำหรับโลกใหม่ อ๋อคือไออูโรโบโรสเนี่ยมันเลือกร่าง Excella เดี๋ยวก่อน มันเลือกร่างนะครับ DNA ของใครผ่านก็จะได้ไปขั้นตอนต่อไปแต่ถ้าเกิดล้มเหลวก็จะเป็นแบบเนี้ยอย่างที่เห็น เละๆเหลวๆร่างโดนกลืนเข้าไป ไอสัตว์เอ้ยแล้วกูจะสู้กับมึงยังไงเนี่ย เตาหลอมก็ไม่มี ชิบหายแล้ว ถอยถอยถอยแจ้งเตือนทำความสะอาดต้องเผาทิ้งทุกอย่างให้หมดอ้าว
That's the same type of bioweapon that wiped out Alpha Team.
มันต้อง เผา นี่คือ bioweapon ชนิดเดียวกับที่มันกวาดล้าง Alpha Team จนหมด ดูเหมือนว่าไอตัวนี้เหี้ยกว่าตัวก่อน ระวังแขนของมันถอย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 ให้มันกินถังแก๊สเข้าไปเร็วเร็วมันมีจุดอ่อนอยู่แล้ว ไอ้พวกนี้มันแพ้ไฟนะครับจากคราวที่เราที่มันโดนเตาหลอมแล้วมันตาย เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นงานด้วยไฟ เอ้ยถังระเบิดยิงแม่ง นั่นไงจุดอ่อนของมันมี3จุดต้องยิงทิ้งให้หมดเอ้ยรั่วรั่วรั่วไอ้เชี่ยแม่งโผล่แป๊บเดียวเอง แม่งเอ้ยยิงสิวมันยิงสิวมัน เรียบร้อยร่วงหมดแล้วไง ปาระเบิดไฟไป เอาหายวะ แม่ดำดินหนีไอ้ขอมดำดิน มันไปไหนวะเอ้ยตรงนั้นแหมดำดินไปโผล่ที่เดิมเข้าใจหลอกกูนะเอาไป จุดอ่อนโผล่ยังโผล่แล้วรัว รัวแม่งด้วยซิกคอมมานโด อะไรเนี่ย flamethrower เอ้าปืนพ่นไฟ ปืนพ่นไฟแทงเต็มแล้วไปเอาปืนไฟไปฉีดมันนะครับดีมีเครื่องอำนวยความสะดวก เราจะให้เชฟว่าเป็นคนฉีด เราจะคอยล่อมันเองเพราะ AI แม่งโง่ มึงมีหน้าที่ยิงยิงไป น่ะยังเดี๋ยวเอาถังลงก่อน จุดสีแดงๆกันหมดแล้วมันโจมตีเราไม่ได้ เอาถังแก๊สไอ้เชี่ยงอกแล้วไอ้สัตว์ถอยเร็วถอยเร็ว มาดิมาเอาถังไปมาเอาถังไปเร็ว Come on motherfucker เชฟว่ากูสั่งให้มึงมาเอาถัง ยิงไปโผล่สไนซองลวงหนึ่ง โผล่แม่งโผล่แป๊บเดียวเอง อะไรวะ โผล่มาน้อยมาก reload ซะ กลับไปโผล่ที่เดิมเชฟว่าเอาปืนไฟไป ต้องให้กูสั่ง2รอบ เผาแม่งเลยอีหอกหักอ้าว เผาซะดีดีดีเอามึงโดนซะเองเชฟว่าเฮ้ยระวังสิ ทำเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> กูคิดผิดหรือคิดถูกวะ เผาไปเผาไปดีแล้วก็ไหนอะ ไม่ได้ส่งผลเหี้ยอะไรเลยนะครับ รอ เอาระเบิดไฟปาก็ได้วะ มาดิงอกมาดิ โผล่มานั่นแหละ ยิง ยิงจุดอ่อนมัน ยิงอีกอันหนึ่ง ไม่แตกวะไอสัตว์แตกดิเชี่ยแม่ง มันโผล่มาน้อยมาก เราต้องไวจริงๆดูเหมือนว่าปืนไฟจะช่วยกันอะไรวะชะลอการฟื้นตัวของมันนะครับ เวลามันโผล่จุดอ่อนมาถ้าเอาปืนไฟยิงดักเอาไว้ด้วยมันก็จะหุบช้าลง มีช่องให้เรายิงนานขึ้น และกระสุนกูก็หมดแล้ว ชิบหายแล้วหมดปืนไฟหมดแล้ว refill ซะไอ้สัตว์ เอ้ยมึงเอาไป refill เอาไปแขวนที่ผนังไม่ใช่มาวางตรงนี้ไอ้ไฟเอ้ยช่างแม่งไม่ต้องระเบิดไฟดีกว่า เดี๋ยวกูยิงเอง ปืนไฟไม่ง้อละ ยิงแตกหนึ่ง แม่งเก็บไปละไวมาก ต้องเร็วนะครับระเบิดไฟเสร็จปืนยิงตามเลย มันโผล่มาไม่กี่วิเท่านั้น เฮ้ยโผล่ลบเย้ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงยิง เฮ้ยมาแล้วเว้ยถอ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 ย ถังระเบิดนั่นไง เอาถังลงมา ให้ไวให้ไวเอ้ยแม่งโผล่มาแล้วไอ้สัส เฮ้ยหนีเร็วหนีเร็ว มาดิมาดิมากินถังมากินถังเฮ้ยหลบโอ้ยกดทันเว้ย มากินถังไปกินถัง กินดิอร่อยนะเว้ย นั่นแหละดีมากยิง ไรเฟิลตาม สอยไม่โดนอีกเย็ดเข้ไม่โดนสักนัด กากจริงกู reload ระเบิดไฟ เอาไปเต็มตัว ไรเฟิลประทับบา ไหนจุดอ่อนยิงเรียบร้อยโว้ <laughs> ระทึกเฮี้ยๆตายสักทีแม่ ไม่มีเตาหลอมให้ลำบากหน่อย วิธีนี้ก็ได้อยู่ โอเคเจอกัน part หน้าครับสำหรับ part นี้สวัสดีครับวู้ฮู้
อย่าลืมดูเบริฟเฟอร์กันนะโว้ย
ไอ้สัส